คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิว Instinct Sacoche Lite เนาะก็มาจากแบรนด์ Instinct อ่าแล้วก็ชื่อรุ่นของมันก็คือ Sacoche Lite อ่ะ Sacoche มันจะเป็นภาษาน่าจะฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้แปลว่ากระเป๋าอะไรเงี้ยอ่า Instinct เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์จากทางอังกฤษนะแล้วก็ตัวนี้เช่นเดียวกันมันก็เป็นตัวที่ผ่านการระดมทุนจาก Kickstarter มาพร้อมกับตัวที่เป็น Tech and Tech Sling อ่ะเราก็เอาเข้ามาขายพร้อมกันเลย ซึ่งณตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด สามสี่ สีเนาะแต่เดี๋ยวจริงๆอ่ะสีมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ เราอาจจะค่อยๆอ่ะเอาเข้ามาให้ก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนมีสีไหนก็ลองเข้าไปดูในเว็บเอาละกันเรื่องสีเราอาจจะแบบไม่ได้ลง detail มากละกัน แต่ว่าณตอนนี้ก็จะมีผ้า X-Pac ผ้า X-Pac ที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้มีสีดำกับสีเขียวอ่ะสีเขียวนี่ก็จะดูแบบเขียวตุ่นๆหน่อยนะ เท่ๆหน่อยทับๆหน่อยดูเก๋ๆหน่อยแล้วก็ดำแบบคลาสสิกตามสไตล์อ่ะก็จะเป็นผ้า X-Pac ก็จะมีสองสี ส่วนอีกแบบนึงก็จะเป็นผ้า สี่สองศูนย์ ดี อ่ะมันก็จะเป็นผ้าแบบมีความด้านๆลื่นๆกันน้ำอะไรเงี้ยโอเค แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีสี interior สองแบบเนาะก็คือจะมี interior ข้างในเป็นเทาอ่อนกับเทาเข้ม อันนี้เดี๋ยวเราค่อยให้ดู ทีนี้เดี๋ยวเนื่องจากข้างในอ่ะมันเหมือนกันหมดอยู่ละฟีเจอร์ต่างๆมันง่ายๆ ก็เดี๋ยวเราให้ดูเรื่องผ้าก่อนให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสะพายให้ดูกัน ก็คือตัวเนี้ยผ้า X-Pac ก็อย่างที่หลายคนที่แบบว่าใช้กระเป๋าก็จะรู้นะว่าแบบเออผ้า X-Pac ก็จะเป็นแบบผ้าแบรนด์เยอรมัน ซึ่งแบบว่าเป็นผ้าที่ อ่าเป็นเหมือนแบบผ้าหลายๆ layer ซ้อนกันอย่างตัวนี้ก็จะใช้ตัว X-Pac วี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็จะมีเป็นผ้าสี่ layer ซ้อนกันนะมันก็จะแบบทำให้มีเรื่องของการกันน้ำเรื่องของการแบบเวลาฉีกขาดแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติ rip stop ก็คือว่ามันจะแบบไม่รันต่อง่ายๆ ในขณะเดียวกันมันก็ได้เรื่องของความ tough แล้วความเบาด้วย ซึ่งปกติผ้าที่แบบมีความทนมีอะไรเยอะๆเนี่ยมันจะเรียกว่ามันจะค่อนข้างหนัก แต่ตัวเนี้ย X-Pac เนี่ยเขาจะเด่นเพราะว่าในคุณสมบัติที่มันแบบเหมือนควรจะหนักอะแต่มันดันเบาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือจุดที่ทำให้ผ้า X-Pac มันผ้าที่แบบว่ากระเป๋าที่มันเป็นแบบ functional หรือว่า มีราคาหน่อยเนี่ยเขาจะชอบใช้กันเนาะส่วนผ้า สี่สองศูนย์ ดี ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะก็จะเป็นผ้าแบบผ้าสีดำกันน้ำอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดูการสะพายกันดีกว่า ตัวนี้มันก็สะพายง่ายๆเลยนะก็จะแบบสะพายซ้ายสะพายขวาอย่างเงี้ยยังไงก็ได้ อืม เนี่ยแล้วแต่ความถนัดเลย แต่ว่าตัวจับมันอ่ะก็จะมีอยู่ด้านนี้นะซึ่งมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้แหละอยู่ที่ว่าเราอยากให้มันสั้นแค่ไหนโอเคทีนี้เวลาเราสะพายปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันก็จะอยู่ อย่างนี้อันนี้ผมลองปล่อยสุดดูให้ นี่เนี่ยมันแค่ดึงตรงเนี้ยปุ๊บมันก็จะ รูดได้ อืมเนี่ยแล้วแต่เลยเนี่ยคือแบบคนชอบยาวๆนี้ลงไปตรงน่องเลยอืม เนี่ยผมสูงร้อยแปดสิบนะทีนี้ถ้าอยากให้มันสั้นลงเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้อ่า เนี่ยเนี่ยดึงขึ้นมาปึ๊บ อืมนี่ปึ๊บอืม เนี่ย ก็ให้กระชับกระชับแบบนี้ได้เลยหรือจะแบบให้มัน ขึ้นมาตรงหลังนี้ก็ได้ เนี่ย ก็ได้คือสายมันปรับได้ค่อนข้างเยอะอะคือถ้าเอาแบบสั้นสุดเลยก็จะประมาณนี้เลย ปึ๊บอ่าก็จะเป็นแบบ กระเป๋าผู้หญิงนี้ได้เลยนะคือมันค่อนข้าง adjust ความยาวเนี่ย flexible ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับตัวนี้การสะพายเนี่ยง่ายๆมีแค่นี้เลยเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ข้างในกันตัว สี่สองศูนย์ ดี เนี่ยมันมีสองสีด้านในเราให้ดูก่อนดีกว่ามันมีผ้าข้างในสองสีเออเนี่ยแปลกจริงสีมันก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะจริงก็ไม่ได้ต่างกันแต่ตัวลักษณะผ้าแตกต่างกันอย่างตัวเนี้ยมันจะมี interior ข้างในเนี่ยเป็นสี เทาเข้มอีกรุ่นหนึ่งข้างในจะเป็นสีเทาอ่อนก็จะเป็นลักษณะนี้มันก็มีให้เลือกสองอันนะนะก็คือผ้าข้างในก็ไปเลือกเอาเองแล้วกันอันนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวรุ่นนี้อ่าส่วนถ้าเป็นรุ่น X-Pac สำหรับ X-Pac เนี่ยผ้าข้างในจะเป็นสีส้มแบบนี้อ่า ตัวดำหรือว่าตัวเขียวก็เนี่ยก็สีส้มเหมือนกันอ่าก็จะเป็นแบบ สไตล์ของทาง Instinct เขาเขาจะใช้แบบนี้เดี๋ยวเราขอรีวิวที่ตัว X-Pac สีเขียวแล้วกันเออผมว่าจริงๆสีเขียวเนี่ยสวยดีนะมันก็จะดูเป็น ผ้าที่มาตัดกับพวกขีบสีดำแล้วสวยดีส่วนหูข้างๆเนี่ยมันจะเป็นวัสดุไฮพลอนนะ เกี่ยวเข้าไปกับตัวสายคล้องได้สายคล้องก็จะใช้เป็นคลิปแบบเนี้ยอ่าเป็นฮุกแบบนี้แล้วมันก็หมุนไปหมุนมาได้ไงเวลาสะพายอยู่เนี่ยเราก็บิดสายได้เลยไม่ต้องแบบถอดสายออกมาแล้วค่อยมาปรับคล้องใหม่อะไรเงี้ยอันนี้มันก็ช่วยให้แบบเวลาเราสะพายอยู่แล้วก็บิดสายบิดสายได้อะไรเงี้ยเออเวลาสายมันบิดไปบิดมาอ่าส่วนตรงมือจับที่เอาไว้ปรับสายเนี่ยมันก็จะเป็นฮุกแบบนี้ซึ่งมันก็สะดวกดีเวลาใช้งานอ่าแต่ว่าต้องไปเรียนรู้วิธีใช้นิดนึงนะเพราะว่าใช้แรกๆจะงงว่าดึงอันไหนเส้นไหนยังไงอะไรเงี้ยแต่พอใช้คล่องแล้วก็ ก็จะเรียกว่าก็ได้ความสะดวกของมันอ่าเวลาจะเอาคล้องก็ติดเข้าไป คล้องปุ๊บก็ติดเข้าไปแบบนี้ก็ง่ายๆถอดออกได้เลยหรือจะติดไว้แบบนี้ก็ได้ถ้าถอดออกมันก็เป็นเหมือนกระเป๋าเพาอะไรเงี้ยเอาเอาไว้ถือได้ส่วนในกระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างเรียบง่ายมากเลยก็คือมีซิปซึ่งซิปก็จะเป็น วาย เค เค Aquaguard เป็นซิปยางป้องกันน้ำแล้วก็ตรงหัวซิปเนี่ยก็จะมี cover อยู่เพื่อป้องกันแบบเวลามีจุดน้ำซึมได้อะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบป้องกันได้เวลาน้ำหยดลงมาเปิดออกมาด้านหน้าช่องด้านหน้าเปิดมาเป็นสีส้มแบบนี้ ข้างในมีกระเป๋าเล็กๆสองอัน อืมเนี่ย แล้วก็มีฮุกเอาไว้คล้องกุญแจอ่าประมาณนี้มือจับก็จะทำเป็นแบบพลาสติกแบบนี้ก็จับสะดวกดีถัดมา ซิป main compartment อยู่ด้านบนปึ๊บอ่าก็จะเป็น วาย เค เค Aquaguard เช่นกัน อ่าเปิดออกมาปุ๊บข้างในเรียบง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือเป็นช่องใหญ่ๆให้เราใส่ของได้อ่ะสมมุติลองใส่อะไรดี Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra อืม เนี่ย อืม ก็ใส่เข้าไปได้อ่าประมาณนี้ก็ใส่มือถือใส่กระเป๋าตังค์ใส่กุญแจอะไรเงี้ยได้ประมาณนี้จริงๆมันค่อนข้างยูนิเซ็กนะตัวเนี้ยคือแบบว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้อะไรเงี้ยไม่ได้เน้นแบบผู้ชายจ๋ามาก เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ใช้แบบ everyday use อ่ะเออพกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยง่ายมากเลยจบละสำหรับตัวนี้อ่ะใครชอบสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะที่ i love to go dot com slash shop อ่าหรือจะทาง Line at I love to go หรือจะทาง Facebook Messenger ของ I love to go ก็ได้ หรือว่าเรามีช่องทางอื่นๆ ใครสะดวกทางไหนเนี่ย Shopee Lazada เจ ดี Central และอื่นๆอีกมากมายขึ้นเลยปรึบสั่งซื้อได้หมดทุกช่องทางของเรา ส่วนใครอยากจะเข้ามาลองจับตัวจริง ลองเอาของไปใส่ดูซิว่าเอ้ยมันมันพอหรือเปล่า ติดต่อเข้ามาก่อนฮะ Line แอดเข้ามาทักเราก่อนว่าเอ้ยมีของไหมมีรุ่นนั้นนี้นี้ไหมอ่ะทักเข้ามาก่อนเพื่อให้ชัวร์นะว่ามาร้านแล้วแบบบางทีของหมดจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ามีก็นัดกันเข้ามาได้เลยที่ร้านเรานะโอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ